สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากจะพาไปกินไอศครีมดับร้อนกันนะคะ ร้านไอศครีมครูกุ้ง มีเครื่องให้เลือกใส่หลายอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไอศครีมก็มีให้หลายรสนะคะ วานิลา ชาไทย ชาเขียว กาแฟโกโก้ ถ้วยใหญ่ได้หกลูก นี่เป็นรสกาแฟและรสดั้งเดิม ใส่รากบัวเชื่อม อากาศร้อนมากๆอย่างนี้ แนะนำสั่งถ้วยใหญ่เลยค่ะ สะใจดี ถ้วยหนึ่งเลือกได้หลายรส ถ้วยนี้เป็นชาเขียว กาแฟ และรสวานิลา มากินด้วยกันค่ะ